พ่อทาชาวนาสูงวัยที่ใบหน้ากร้านแดด
แม่วัน ภรรยาของพ่อทา ที่กำลังก้มเก็บเกี่ยวข้าวอย่างขมักเขม้น เสียงจักจั่นดังระงมแต่ทั่วทุ่งนา มีลมร้อนพัดวูบหนึ่ง
พ่อทา โอ้ย แดดแรงจริง ๆ แม่วัน เอาน้ำมาให้พ่อหน่อยสิ คอแห้งไปหมดแล้ว แม่วันยื่นกระบอกน้ำไม้ไผ่ให้ นี่จ้ะพ่อ ระวังจะเป็นลมเป็นแล้งไปนะ พักบ้างเถอะ พ่อทารับกระบอกน้ำมาดื่มอย่างกระหาย
พักไม่ได้หรอกแม่ ถ้าไม่รีบเกี่ยวข้าวปีนี้ให้เสร็จก่อนฝนจะมา เดี๋ยวได้เจอน้ำท่วมอีก แม่วันเงยหน้ามองผืนนาสีทอง ข้าวปีนี้สวยนะพ่อ เม็ดเต่งดีจริงๆ ดูสิ เหลืองอร่ามไปทั้งทุ่งเลย
ใช่ ปลูกมาทั้งชีวิต ปีนี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะ หวังว่าปีนี้ราคาข้าวจะดีขึ้นบ้างนะแม่ พ่อทาและแม่วันหันมามองหน้ากัน มีรอยยิ้มแห่งความหวัง
หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ และนำไปขายที่โรงสี
พ่อทาลงจากรถอย่างหมดแรง ไหน ลองถามราคาดูสิ พ่อทาเดินไปหาเจ้าของโรงสี มีเสียงรถอีแต๋นแล่นมาจอดหน้าโรงสี มีชาวนาคนอื่นๆ กำลังรอขายข้าวอยู่
พ่อทาถาม เฮีย วันนี้ข้าวเกวียนละเท่าไหร่ครับ เจ้าของโรงสี โอ้ยลุง วันนี้ราคาตกมากเลยนะ เหลือแค่เกวียนละ 4,500 เอง พ่อทาหน้าซีดลงทันที เหมือนโดนฟาดด้วยของหนักๆ
พ่อทาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ 4,500 เองหรือ เฮีย ปีที่แล้วยังได้เกือบ 6,000 เลยนะครับ เจ้าของโรงสีแกก็ตอบมาว่า ปีนี้ผลผลิตมันเยอะนี่ลุง ข้าวล้นตลาด ราคามันก็ต้องตกเป็นธรรมดา พ่อทายืนนิ่ง ใบหน้าฉายแววผิดหวังและความสิ้นหวังอย่างเห็นได้ชัด
เดินเข้ามาหา เป็นยังไงบ้างพ่อ พ่อทาหันมามองหน้าภรรยาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย ข้าวเกวียนละ 4,500 แม่ ปีนี้เราจะเอาอะไรกินกัน แม่วันทำหน้าสลดลงทันที สองสามีภรรยามองหน้ากันอย่างหมดอาลัยในโชคชะตาของตัวเอง
พ่อทาแกถอนหายใจเฮือกใจ สงสัยว่าชีวิตชาวนาอย่างเราคงต้องสู้กับแดดและก็สู้กับราคาข้าวไปตลอดชีวิตนั่นแหละ ด้านแม่วันก็ไม่พูดอะไร ได้แต่จับมือของสามีไว้แน่นเพื่อเป็นกำลังใจ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ถึงหัวอกของชาวนาไทย จบครับ